ซื้อไปเลยแล้วกันดอกนี้มาจัดสุดแล้วกันห้าพันสี่พันเอ้ยห้าพันสี่ ใส่หมดเลยแล้วกันเออสวยลงมาต่ออีก อือหือตัวคูณอย่างเยอะดอกนี้แหละต้องเนต้องมาแล้วแหละ ไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม
โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมเจอนาคินแล้วนะกับสวีทโบนันซ่านะคุณนะเออ มาวันนี้ทุนที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วนะคุณนะกับ อ่า ไอคอนเทนต์เรานะคุณนะมา อืมวันนี้จะหมุนเข้าเหมือนเดิมนะเพื่อนนะมาเสียงยังแปลกๆเลยเด้อทุกคนเด้อไม่สบายนะผมนะยังไม่หายเลยทุกคน <coughs> ไปเป็นร้อยห้าสิบเลยกันสักร้อยหมุนเลยไป มันจะไวๆหน่อยนะ เออสวยลงมาต่อป่ะสีฟ้าเออนั่นแหละองุ่นโอ้โหองุ่นไม่ลงว่ะ เออสวยลงมาเขียวโอ้โหนี่ไงของจริงโอ้โห scatter สองตัวเองนะเพื่อนนะ ก็ถ้ามีคนไหนสนใจอยากเล่นอยากตามนะคุณนะก็เดี๋ยวนาคีทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเออก็ไปสมัครเล่นกันได้เลยนะครับผมก็ ฝากถอนขั้นต่ำแค่เอ่อเท่าไหร่ตอนเนี้ย ไม่สิบบาทก็หนึ่งร้อยนะคุณนะเออ ตอนนี้อ่าเขามีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมนะก็แล้วก็เออฟังให้ดีเลยนะครับนะ มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่เกิดเดือนนี้ด้วยนะคุณนะใครที่เกิดเดือนนี้ก็สามารถไปรับเครดิตฟรีๆได้เลยนะครับผมนะต้องฝากก่อนนะทุกคนนะไม่ใช่ไม่ฝากแล้วไปรับเครดิตฟรีนะคุณนะ ก็เว็บไซต์ที่นาคินเขาเล่นนะผมนะไม่ไม่มีการทำ turn ใดๆทั้งสิ้นนะเออ ก็เล่นได้ก็ถอนได้เลยนะผมนะไม่ต้องไปทำ turn อะไรมากมายเสียไอเสียเวลาเวลานะคุณนะเออ อืมหืมสวยกล้วยนี่ไงโอ้โหฟ้าไม่ลงต่อว่ะ สวยสวยโอ้โหกล้วยไม่ได้หรอเมื่อกี้ นะควรจะได้สักหน่อยนะนะ bet ร้อยห้าสิบนี่ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะแล้วก็ทุนมาน้อยหน่อยนะนี่นะ ทุนร้อยเอ้ย bet ร้อยห้าสิบเนี่ยขั้นต่ำต้องมีเป็นหมื่นห้านะนะเออแต่เราแบบ ยังไงอะ หมุนร้อยห้าสิบแล้วแบบทุนแค่ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าเองนะนะเออ <coughs> สวยลงมาต่อโอ้โหแค่ที่สองตัว นี่ไงเต็มแผงไปดิโอ้โห เริ่มจะเบาเริ่มจะเบาแล้วโอ้โห เบาน้องเบาโอ้ยเกลือจัดเค็มปีเลยตอนนี้ ไม่ไหวนะอย่างนี้นะเออ ดอกเมื่อกี้ให้มาก็สวยอยู่เออยังได้ทอนทอนมาก็ถือว่าดีอยู่นะ สวย โอ้โห อืมองุ่นควรลงต่อนะเมื่อกี้ เออสวยกล้วยสีเขียวต่อได้ปะโอ้โหเขียวไม่ลงเลยเหรอเขียวควรลงนะน่ะ ลงมา สวย ต่อดิ โอ้โหโอ้ย โอ้ยเหลือนิดเดียวแล้ว เหลือพันห้าเหลือพันแปดแล้วเนี่ย น้องน้อง น้องเบาเบาเบาน้อง เออ สวย comeback มาก่อนพันสอง comeback มาก่อน comeback มาก่อน เออ scatter สามตัวลงมาอีกตัวนึง โอ้โหตัวนึงเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไม่ลงเฉย ก็นึกว่า เออจะ comeback แบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะมานะกินนะ โอ้โหนึกว่าจะลงให้แล้วนะห้องนะ โอ้โหใจเต้นตุบตับเลยเมื่อกี้ ลงมาดิ โอ้โหร้อยห้าสิบนี่ไม่ใช่น้อยๆนะน้อง อือหือ ลงมาดิ ลงมาต่อ โอ้โห ลงมาเยอะๆ ครับ ผม โอ้โห สวยสามร้อยก่อน ทำไมเมื่อกี้ไอ้ม่วงมันได้สักพันสองมันไม่น่าจะเยอะนะเนาะ น่าจะมีแปดไอ้เก้าเก้าเก้าสิบตัวเมื่อกี้ เก้าสิบนะไม่ใช่แบบเก้าสิบไม่ใช่นะเก้าแล้วก็สิบตัวนะครับผม <laughs> เออโอ้โหเข้าเลยว่ะนะเมาขิงไปหน่อยนะเมาโม้ไปหน่อยนะเออมา เข้ามากว่าจะเข้าให้นะเกือบหมดเหมือนกันนะนะเออดีมา comeback มาเมื่อกี้นะไม่งั้นได้หมดแล้วนะ มันจะแตกหรือเปล่าเนี่ย bet ร้อยห้าสิบเนี่ย ฮะกล้าให้หรือเปล่าเอ่ย ให้ไม่ให้ก็ก็ก็เอาแล้วนะตอนนี้นะเท่าไหร่ก็เอานะผมนะเออตอนนี้คูณไปถ้าโอ้โหสามร้อยแปดสิบสี่บาทโอ้โหทำไมได้น้อยจังเนี่ย โอ้ยบอก spin ไปอีกห้า spin นะคนนะเออ
ว้าว
เคลียร์จัดที่เจ็ดหมุนยังไง เฮ้ยหกหมุน โอ้โหถ้าจะว่าวขนาดนี้นะ ไม่ต้องเข้าให้ก็ได้มั้งนี่ เออ โอ้โหสวยลงมาต่ออีกนั่นแหละแล้วตัวคูณอยู่ไหนครับตัวคูณรอแต่ตัวคูณตอนเนี้ยโอ้โหตัวคูณแล้ว โอ้โหคูณสาม อะไรวะ เฮ้ยน้อง อ่าจะฆ่าตัวตาย แบบแตกรัวๆแต่ตัวคูณไม่ลงอะคูณห้าสิบลงเมื่อกี้เนี่ยมันเทิงแน่นะคุณนะเออ เป็นหมื่นแน่นั่นน่ะ เป็นหมื่นก็บ้า แต่ถ้าคูณเยอะๆถึงแล้วนะเออ ดอกนี้ได้มา สี่พันสามร้อยสิบสี่ นะคุณนะ ก็ ถือว่าดีอยู่นะนะ โอ้แต่เราทุนมันน้อยว่ะ มันก็ เราหมุนหมุนไปเยอะอะไงมันหมุนไปเยอะไปหน่อยอะ หมุนไปเยอะจัดเลยอะ หมุนหมดไปต้องสามพันกว่าบาทแหละเมื่อกี้พันเก้ามาใช่ไหมทุกคนทำได้มาสี่พันแล้วกำไรมาไม่ไม่ถึงเพื่อนไม่ถึงพันเลยอะโอ้ ซื้อไปเลยแล้วกันดอกนี้มาจัดสุดแล้วกันห้าพันสี่พันเอ้ยห้าพันสี่ ใส่หมดเลยแล้วกันเออสวยลงมาต่ออีก อือหือตัวคูณอย่างเยอะดอกนี้แหละต้องเนต้องมาแล้วแหละ ไปโอ้โหสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกบาทเออ
ว้าว
สวยเลย มาดิ ลงมาต่อ โอ้โห ต้องลงต่ออีกแล้วแหละ โอ้โห ลงขนาดนี้ เป้งไปสามร้อยแปดแปด หือ ห้าหมุนว่าไง ห้าหมุน เออ ลงมาต่ออีก โอ้โห สวย หกร้อยสี่สิบแปดบาท ลงมาเรื่อยๆแหละ ต้องลงมาเรื่อยๆแหละ น้องน้องใจเย็นน้อง กำไรหน่อยเว้ย เอากำไรคืนมาหน่อย เออ ลงมาอีก โอ้โห อังุ่นไม่ได้หรอ อะไรวะเนี่ย
Oh no!
โอ้โห หมุนสุดท้ายยังว่าวให้แล้วนะ โอเค ก็กำไรมาสักพันห้าสองพันอยู่ก็ถือว่าดีอยู่นะคุณนะ เออ ก็สำหรับนี้เขาขอตัวลาไปก่อนนะว่าคุณนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณนะ ก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
បាក់បាក់បងស្រីស្រីរំទៅលបោសារងរវាងខ្លាំងពេកជបាត់ខាងក្នុង។